สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับอีกคลิปแล้วของวันนี้เนาะ คลิปที่สามหรือเปล่า เอาใจคนโสดไปแล้ว คราวนี้เอาใจคนมีคนคบคนคุยคนดีลบ้างนะคะ Energy แรงๆนะคะ มาพบกันอีก Energy ใหม่ New Energy New ไม่ใช่ New Energy New Topic นะคะ อืมอ่าเป็นหัวข้อ topic อ่า long distance relationship นะคะ รักระยะไกลนะคะ รักระยะไกลของคุณ แฟนคุณ อันนี้ อันนี้หัวข้อแรงนะ ใครไม่ใจแข็งนะคะ ข้ามคลิปไปแล้วก็อย่าโกรธนะคะ อันนี้เฉพาะคนที่ได้รับ energy นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็น long distance relationship ก็คือความสัมพันธ์ระยะไกล แต่ไม่ได้มีปัญหาใดๆ ยังคุยกันอยู่ ยังคบกันอยู่ ไม่มีเรื่องให้หวาดระแวง อย่าเอาไปตัดสินคู่ของคุณโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้เป็นแค่การทำนายโดยรวมนะคะ อืม จะเป็นหัวข้อ long distance relationship อ่า ที่เป็นมีประเด็นละกัน ก็คือหัวข้อแรงๆนะคะ แฟนของคุณถูกแย่งไปหรือยัง แฟนของคุณถูกแย่งไปหรือยัง จะใช้สองเด็กนะคะ นี่เด็กที่หนึ่ง นี่เด็กที่สองนะคะ ชอบอันไหนเลือกเลย นึกถึงหน้าเขา ให้ดูชัดๆ หนึ่งสีม่วง สอง third eye นะคะ โอเค Witch Tarot Teen Witch Teen Witch Tarot Third Eye Tarot นะ ปะกองที่หนึ่งนึกถึงหน้าเขานะคะ ส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่ Energy แรงๆนี้ของใคร แฟนคุณถูกแย่งไปหรือยัง มาลุ้นกัน ถ้าไพ่ออกมาแล้วมันไม่ดีนะคะ ให้คุณคิดว่าอย่าไปตัดสินนะคะ หนึ่ง ห้ามไปตัดสินคู่ของคุณ สอง ให้ฟังเป็นแค่นิทานเท่านั้นนะคะ อย่าไปทำให้เกิดประเด็นเกิดปัญหาทะเลาะกันนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยความสัมพันธ์ระยะไกล แฟนคุณถูกแย่งไปหรือยัง มีใครเข้ามาแทรกแซงอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะไม่ถึงกับแย่งหรอก อาจจะมี Queen of Swords อืม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูนะ หรือตัวเขาอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้ เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า มีอุ้มลูกด้วยในรูปนะ อาจจะมีลูกติดมาหรือเปล่านะ Queen of Swords Strength อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ Strength ชาวราศีสิงห์ อืม คนคนนี้อดทนไม่เก่งว่ะ เดี๋ยวดูก่อน Queen of Cup อ่า ตอนนี้นะมีผู้หญิงสองคนเข้ามา เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ละนะคะ ไม่จำเป็นว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นมือที่สามอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเพื่อนเขา เพื่อนเพื่อนเขา คนรู้จัก อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง อาจจะเป็นแม่เขาก็ได้นะคะ Queen of Swords ที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ ลองดูนะ คนคนนี้อาจจะอดทนกับคุณไม่มากพอก็ได้นะ เขาอาจจะเชื่อครอบครัวเขานะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหากัน อันนี้เฉพาะ long distance relationship ที่มีปัญหานะคะ มีประเด็นค่อยเข้ามาดูนะคะ คุณความสุขดีอยู่แล้วนะคะ กับแฟนไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีเรื่องอถูกแย่งฟงแย่งแฟนไปก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะ อันนี้สำหรับคนมีประเด็น Queen of Cup อืม คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ Queen of Pentacles แปดเหรียญ อืม ที่เห็นพลังงานนะคะ มีอยู่สาม จริงๆมีหมดแหละ มีธาตุไฟด้วย แต่อยากจะบอกว่ามีไพ่บุคคลขึ้นมาเกี่ยวข้องนะคะ ในเด็กที่หนึ่งมีเยอะมาก มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร Queen of Pentacles Queen of Swords คนคนนี้อาจจะดิวหลายคนหรือเปล่า คนไกลของคุณเนี่ยนะหรือไม่ก็เขาทำงานร่วมกับผู้หญิง พวกนี้อยู่นะคะ แล้วมันเลยมี energy หลากหลายนะคะ ก็อย่าเพิ่งฟัน